สวัสดี สวีดัส สบายดี น้องโพสีอยู่ในไส ไปคันสิขึ้นกะ
ไปแต่ตะกี้แหละเพิ่นไปมาแล้วรู้จักคนตายหลายแล้วเพิ่นไปนั่งสมาธิ
สีอยู่ในห้องบ่
เข้ารถ เข้ารถ
ไขประตูแน่เขาเจ้าอย่างนั้นไทย
มาทางพี่
เอาลูกเอาหลาน
มาพี่ลูก
ไป ไปครับไป
สีมันคืออยู่มืดแท้เนาะ มันเกลือยุ่งอยู่ติ
ป๊าด ตัวน้องสี สีไปนั่งพุ้น สีไปนั่งพุ้น
มันจะหู สรุปทางนั้นเขาสิมาจักโมงสิ 8 โมงเลยยังบ่ได้
น้องสีสปงามไทยสุ
บ่ได้แต่ง
ออร่ามาเต็มเลยค่ะ
เจ้าสุย
ใช้ใบคูณใบย่อเขา
สรุปเพิ่มเงินบ่เป็นช่วงใส่ 9 โมงเลย
เออ
8 โมงกว่าแล้วยังบ่ได้เห็นอยู่
สีเป็นอะไร
ใส่บ่นะ
แล้วแม่สุดอันใส่อัน คนแรกนะมึงได้แต่งงานอยู่ กูลืม เออ เป็นจั่งใดความรู้สึกได้ใส่ชุดแต่งงานน้องสี
ตื่นเต้น
เออ ก็แน่นอนแล้วมึงเอ๋ย กินจนบ่ได้นอนบ่หลับพุ้นแหล้วเนาะ
ป่านนี้มึงยังสิตื่นเต้นอยู่ติ
<laughs>
ไม่ ตื่นเต้นแขกวะ
มึงอย่าตาดีหลายสิ
ใส่สองเทื่อมันก็ลอกแล้วว่าสิเอาไปย้อมอยู่
แต่ว่าจะไปแล้ว
ว่าสิถ่าผูกแขนอยู่ คือสิบ่ได้ถ่าผูกลูกน้อง ทั้งพุ่นก็จะพากันเฮ็ดอิหยังเละตุ้มเป๊ะอยู่ เฮ็ดบ่เป็น พากันเฮ็ดไว้
เขาเฮ็ดหยังแน่
พากันลวกไว้ ลวกไว้ เป็นก้อนลุ่มๆ เป็นก้อนโคโลเคเล มัน
มึงดูปู มึงก็เลยมาอาละวาดเลยแม่นบ่
โอ้ มันบ่ได้เฮ็ดแนวนี้ ไปผัดมันก็เละ เอาไปลวกไว้ ลวกว่าอำมาลาบอก
อ่ะ ประตูมันอยู่อยู่นะสี
มันอยู่แต่เขาอยากไข ไข ไข
ไขรถ ไขออกไป ระวังถืกคนเด้อ
ดีแต่ฝนตก สิเมือป่าบ่อยู่ผูกแขน เออ ผูกแขน 50 บาท ผมก็บ่ได้กิน
เออ สุกูบ่ได้กินหยังสี กับสุกูกับคนละ 25 บาทพอดีแล้ว เออ
เนื้อก็บ่ได้กินนำเขา มากันมีแต่เนื้อ หมูเขาจะบ่ทันได้อิหยัง หมูก็คือเก่าละมัน ไปงานใช้ก็กินยังบ่ได้ อันนี้ผูกแขน เออเฮงเฮง มังมังปังปัง เออ มีลูกไวๆมีหลาน
มึงเศร้าสิมึงหยุดเดี๋ยวนี้
ฮักกันโดนๆ
อืม ผัวเดียวเมียเดียว คำคูณคำคูณ
ดีแล้วปีนี้มีคนเห็ดนา
เอา
เอา
อืม
เออ
ตัวจังซั่น
มีคนเห็ดนาซอย
อืม อืม
บ่ปากก็หาตูน
โผน
ปีนี้เห็ดนาสองทงพุ่นน่ะ
บ่ปากอีหาตูน
มึงสว่าวสิ
หัวเขาสิป้าย้อนหน้ามึงแข็งหั่นล่ะ
ก็อยากกูถีบมึงไปนี่
เออหน้าแข็ง
สีมึงสว่าวก็อยากกูถีบมึงไปนี่
ดำบ่ได้
หน้าแข็ง
น้องสีก็ใส่แบบสร้อยคอทองคำแบบ 3 บาท
แต่งหน้าตั้งแต่ตี 4
โอ้ย
แต่งหน้าตั้งแต่ตี 3
แสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้รับได้นอนเลยเป็นภาษี
ชั่วโมง2 ชั่วโมง
อืมอยากเลิศเลิศในน้อยหนึ่งเนาะ อืม
อุ้ยนี่มันลอกเลยมืออื่นมันต้องไปย้อมด้วยนี่
อืม
มันดำแล้วนั้น
จะว่าแล้วถึงเห็นว่า
อืม
เห็น
แท้จริงอะสาวโพสีอะเป็นหลานเนี่ยพี่น้องหลานเบามี
เป็นน้องเป็นน้องเป็นน้อง
อ่า
เป็นน้อง
เราก็เป็นน้องอะเราเป็นลูกดะบ่าว
กะเฮาบ่เอิ้นเจ้าอ้ายเด้
พ่อเขาน่ะ เออแม่นแล้ว
อืม
พ่อเขาเราเป็นน่ะเป็นน้าบ่าวเด้เพราะว่า
อืม
ย่าเพิ่นน่ะย่าน่ะเป็นน้องสาวของแม่เฒ่า
อืม อืม
แม่เฒ่าบ่าวมี
อืม
เป็นพี่น้องเลยอะ
อืม
เป็นพี่น้องทั้งพ่อเพิ่น
อืม กาแม่อีซีนี่ก็เป็นเอื้อยเฮาพี่น้องเอ๋ย
เป็นพี่น้องทั้ง
ลูกป้า เหงาอันนี้
เขาเป็นหลาน
เออ อืม มึงงามแหละแมันบ่
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด
อืม
ใครงามเลิศในปัตตภี
น้องสีค่ะ
ก็อีสีนี่ไง
งานนี้อีสีสนะ เพราะว่าอีสีเด็บหัว ส่วนเอื้อยก็มีแม่ซ้อน
อ่ะคือบ่มีหมอนหมอนสี
เป็นรองค่ะ
ห้องนอนของนางก็ติดแอร์แล้วจ้า แนมเห็นฮอดเดือนฮอดดาว
ตัวสี
มันบ่ได้หัวโจกโจกบ่สิ
โอ้ยสู้นอนนำกันแล้วก็ดูดาวเนาะสู้เนาะฟินนอนแบบฟินฟินเฮ้ย
หัวว่าซั่นว่า บ่
จะเห็นบ่ดาวดวงนั้น
เวลาฝนตกแล้วอะคันมันหัวข้างนี้ก็กิ่งมาข้างนี้หัวข้างนี้ก็กิ่งมาข้างนี้ หลังคาน่ะ
สีมันบ่ได้หัวติสี
ให้ก็แม่นนั่น
ฮะ
หัว
เอ้า
มันก็สิมีหัวนี่แหละแบบ
มันหัวจนแห้งหัว
กูกำลังเว้าคอนเทนต์น่ะมึงไปว่าคอนเทนต์แล่นหาติ
ทางนี้ก็ฝนก็สิสาดอยู่อายฝนเขาอยู่เขาบ่ได้ปิด
อ้าวตกลงรีวิวอีสีหรือรีวิวอันอ้อรีวิวเบิร์ด มึงดูผู้เห็นฮอดดาวพี่น้อง
รีวิวห้องนอนเจ้าสาว
ผู้น่ะผู้
แห้ง
ห้องนอนเจ้าสาว
โอ้ นอนดูดาวไงคะ
เวลาฝนตกกะหิวน้ำก็นอนอ้าปากตรง
วันต่อมาหิวน้ำขี้คร้านออกจากห้องบ่ แต่หนาว
บ่มันก็สิหัวอยู่แต่ว่าหัวบ่แห้งเนอะหยอดป๊อบป๊อบ
พอดีรำคาญ นี่คือสนามรบของน้องสีนะคะทุกคน คืนนี้นางก็จะจัดหนักจัดเต็มค่ะ
จันนั่น
เหตุบ่ค้างมาม่างเฮือนน้องซีโลดซีว่ะ สุนัขขันเรียบร้อยเนาะ
อืม
ขันตั้งแต่พูดแล้ววะห้องนี่
แม่น
พ่อแม่เราก็บ่ได้อยู่นี่แม่นบ่
แม่น
อืม ไปนอนอยู่พุ่น
หมอนน่ะอยู่พุ่นบ่อยู่ฝั่งนั้นบ่
มอนมาอยู่ฟังบ่เพิด
ยังบ่ได้เอามา
เจ้าบ่าวยังคือบ่ได้ยังบ่ได้อิหยังยัง นั่งโซเล่อยู่
มันบ่ทันนุ่งผ้านุ่งหยังบ่ กันนะมันยังบ่ทันนุ่งผ้านุ่งหยัง
ก็รอทั้งพุ่นมา
ยังขาพอต้องมา
อืม รอทั้งพุ่นมา
สมัย วันไปซื้อสิน คำกับคำ
ห้องว่าเราว่าสิขอแบบว่าแต่งก็สมมาแล้ว
สมมา
มันมีครบเบิดเครื่องสมมา
อ้าเจ้าน้องซีก็สิคานก็ไปหาปู่คนนั้น คานก็ไปหาย่าคนนี้
เออค้าใจ
สีมึงอย่าเอาแขวไปซับปู่กับย่าเด้อสี
เสื้อ
สี
สิปลูกบ่อนได้ลูก
เอา
สิปลูกบ่อน
กำลังบอกอีซีว่าอย่าเอาแขวไปซับปู่กับย่าเด้อ
บ่เขาเจ้าสิปูให้เลย
อันขออนุญาตเขาปลูกบ่อนซะก่อนเด้อ
โดย ลูกสีลูกยืนสี
เอายัง
บ่เฮ็ดเพราะมันคือได้หีดเฮา
อ๋ออ๋อแม่นอยู่
โดย
เฮาก็ฮื้อปูไม้อันนี้นะ
อ๋อหือปูใหม่อ่ะสิหือปู
เพิ่นว่าเอาหีด ขาอันดอกไม้ก่อน
ไปเฮ้ยอ๋อ ไอ้กิมนะสิเมื่อแล้วผมบ่ได้กินหยัง
ดีละเมื่อแหละ
สิเมื่อพัดมี
ก็สิเมื่อแล้วสิ อืม เดี๋ยวมื้ออื่นจะสิมาถามข่าวใหม่
บ่แม่นคอนเทนต์ได้นี่นะ บ่แม่นคอนเทนต์ได้นี่สิเมื่ออีหลี
เจ้าได้จ้ะ
กูสิเมื่อหยังกูยังบ่ทันได้กินกูสิไปยอมบ่
เจ้า เจ้าเจ้าไปตรงนี้นะ
โอ้
สร้างก็เป็นแต่
เหยียบดีๆเหยียบดีๆ ฮักบุ่มบ่ามมึงซะ
ขนาด คันไดยังดามไว้
หางตองไหน
อันนี้จะเป็น
บ่แม่นตัวจูงบ่แม่นตัวถือ
พาขวัญพี่น้อง
จูงน่ะก็100
พาขวัญพาขวัญ
บ่แม่นตัวถือขึ้นบ่นี่ ไปเอาตองมาแม่อันหนึ่งไป หางปอดๆเด้อ
บอกมันคักๆใส่
ไปไป
หางตองใส่หินน่ะเด้
ถุงให้มันเลย
หางตอง
ใส่หินก็จะหดน่ะเด้คือกันบ่
เราเอาเงินให้มัน
กับหินหินพ้นพระอันน่ะไปไปหามาเมียน
คือกันอยู่บ่ฮีตเฮาสังปีคือกันอยู่บ่แม่ดอง
อันนี้เมียนอันมันถือน่ะ
อันนี้ก็ได้จนเหี่ยวเพิ่นเอามาแต่วัด
มันถือเดี๋ยวลงไปยังแปะ
มันมาแต่บ้าน
ฮะ ก็ มีอยู่หมู เขาสิอบหมู ท่ากินอยู่ เออ ข้อยสิเอาเมือให้ดอกซะ ข้อยสิเมือแวะ เออ เมือก่อนโลด เดี๋ยวข้อยสิเอาเมือ เดี๋ยวสิห่อเมือ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ส่ำนี้